สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนะครับ อยู่ระหว่างมาทำข่าว เอ่อได้ยินเสียงไหมครับ เอากลางที่สาธารณะเลยเข้าใจว่าสงสัยกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ สวัสดีทุกคนได้ยินไหมครับได้ยินไหมเอ่ยฝากบอกนี้ผมใส่หน้ากากอยู่ออกมาทำข่าวได้ยินไหมเอ่ยครับ ได้ยินไหมเอ่ยครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับคุณบาเบียได้ยินไหม เสียงเบาไหมครับ โอเค ผมใช้เวลาสั้นๆเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้คนสงสัยและถามมาหลังไมค์เยอะเลยว่าไอ้เจ้าพรกฉุกเฉินเนี่ยมันยังกันแน่นะครับผมสรุปสั้นๆแบบนี้นะเดี๋ยวรอครู่เดียวขอรอหนึ่งนาทีรอหนึ่งนาทีเข้าใจว่ายังสับสนแล้วก็อลหม่านกันพอสมควร เดี๋ยวรอครู่เดียวครับ รอครู่เดียวฝากกดไลค์กดแชร์ต่อกันไปนะครับ โอเคโอเคคริสได้ยินนะครับ โอเค เล่าแบบนี้ง่ายๆว่า สรุปเลยนะครับพรกฉุกเฉินเนี่ยกฎหมายมีอยู่แล้ว เป็นกฎหมายพิเศษ ไปคือเป็นกฎหมายพิเศษนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือมีการประชุมครม.กัน แล้วก็มีการขออนุมัติจากครม.พรกฉุกเฉินเนี่ยนายกจะใช้ประกาศใช้เองเลยแล้วค่อยเอาเข้าครม.ก็ได้เพื่อขอความเห็นชอบหรือว่าจะขอที่ความเห็นชอบจากครม.โดยตรงเองก็ได้ วันนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยก็ประชุมครม.กัน conference กันหลายคนนะฮะแล้วสุดท้ายก็มีมติออกมาผมสรุปสั้นๆแบบนี้ว่าพรกฉุกเฉินหรือว่าพระราชกำหนดการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ให้อำนาจแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่ง หลังประกาศวันนี้ออกมาเนี่ยจริงๆยังไม่มีประกาศวันนี้นะครม.มีมติแต่ว่าจะเริ่มต้นคือใช้วันที่ยี่สิบหกมีนาคมก็คือวันพฤหัสบดีนี้ ย้ำก่อนนะค่อยๆนะครับยี่สิบหกมีนาคมคือวันพฤหัสบดีนี้นะครับเหตุผลที่เขาจะประกาศใช้เนี่ยวันนี้วันนี้ยังไม่ได้มีผลนะคือมีมติให้เริ่มต้นคือวันพฤหัสบดีนะครับ เหตุผลที่เขาใช้คือว่าที่ผ่านมาเนี่ย พูดง่ายคือมาตรการปิดเมืองต่างๆเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรเขาเหตุผลแบบนี้ พูดง่ายคือใช้กฎหมายปกติปกติพรบควบคุมโรคพรบควบคุมโรคติดต่อเนี่ย ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรง่ายๆคือยังเห็นคนไปนั่งกงเหล้าร้านค้าร้านรวงไม่ปิดบ้างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยไม่ไปดูดูแลแล้วก็ไม่ความร่วมมือบ้างอันนี้คือรายละเอียดเบื้องต้น เหตุผลมันมาจากตรงนี้เมื่อเป็นแบบนี้ภาษาชาวบ้านคือเขาอยากจะใช้ยาแรงมากขึ้น ยาแรงมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็เลยนำมาสู่มาตรการของการใช้ใช้พรกฉุกเฉิน ย้ำนะครับว่าจะมีผลใช้เริ่มต้นบังคับใช้คือเช้าวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมคือวันพฤหัสบดีนี้นะครับ และคำถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง พูดง่ายๆคนถามเฮ้ยใช้พรกฉุกเฉินแล้วอะไรเคอร์ฟิวตามมาไหมปิดโมงปิดเมืองใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนนะครับเอาวันนี้เนี่ยเหมือนประกาศร่มใหญ่เหมือนประกาศใช้ร่มใหญ่แต่มาตรการย่อยๆเรื่องการเคอร์ฟิวเรื่องมาตรการการห้ามให้เดินทางไปจุดนั้นจุดนี้ห้ามให้ออกจากเคหสถานเวลากี่โมงกี่โมงกี่โมง ห้ามเคลื่อนย้ายไปตรงนั้นตรงนี้ห้ามเข้าเมืองนั้นห้ามเข้าเมืองนี้เดี๋ยวมันจะตามมาอีกระลอกหนึ่ง คือพูดง่ายๆคือว่าตอนนี้เขาประกาศในเชิงอำนาจว่าใช้อำนาจในการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินก่อนนะครับแต่เรื่องมาตรการย่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะตามมาอีกครั้งหนึ่งให้รอวันพฤหัสบดีมันจะตามมาย่อยๆเช่นสถานที่นั้นห้ามไปห้ามเข้าออกพื้นที่นั้นพื้นที่นี้ห้ามเดินทางไปในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ห้ามเดินทางไปในพื้นที่นั้นพื้นที่เสี่ยงตรงนั้นตรงนี้ฝ่าฝืนมีโทษให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปตรวจสอบควบคุมดูแล ห้ามนำเสนอข่าวสารที่ไปกระทบต่อความมั่นคงอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันมาตามนี้คือพูดได้ง่ายคือว่ามาตรการย่อยๆเดี๋ยวมันตามมาโดยเฉพาะคนถามเรื่องเคอร์ฟิวใช่ไหมครับแต่เอาง่ายๆว่าหลังจากที่มีผลบังคับใช้เนี่ยวันพฤหัสบดีเนี่ย ตามที่เราเห็นเนี่ยวันเดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยวเขาจะตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสอชขึ้นมานะครับคงจำกันได้เราจะเห็นในทางการเมืองใช่ไหมแต่ว่าในในพรบพรกฉุกเฉินเนี่ยเขาให้อำนาจด้วยว่าสถานการณ์ที่เป็นพิษเป็นภัยต่อประชาชน โรคระบาดโรคระบาดเนี่ยก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับพูดง่ายๆแบบนั้นเถอะแบบนี้นะมันจะมีการตั้งด่านตรวจจุดสกัดขึ้นมาในแต่ละจุดซึ่งถ้าเราจะผ่านพ้นถ้าเราจะผ่านนะครับเราต้องอธิบายเหตุผลว่าเราจะผ่านจุดนั้นจุดนี้ส่งข้าวส่งของเดินทางไปทำงานนู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปการตามแต่กำหนดช่วงระยะเวลาที่เขาตั้งด่านแบบนั้นเข้าใจไหมฮะเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้เนี่ยยังไม่มีผลบังคับใช้แต่จะมีผลคือ จะมีผลวันพฤหัสบดีนะครับย้ำว่ามีผลวันพฤหัสบดีแล้วก็มีการตั้งศูนย์สอชศูนย์ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินเดี๋ยวมาตรการย่อยเคอร์ฟิวไม่เคอร์ฟิวห้ามออกจากเคหสถานห้ามเดินทางไปนู่นนั่นนี่ห้ามไปเข้าจุดนั้นจุดนี้ห้ามนำเสนอข้อมูลตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวเขาตามมาเป็นขั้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 นตามแต่ระดับของความรุนแรงของสถานการณ์แบบนั้นโอเคไหมครับง่ายๆแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ยังปกติอยู่แต่วันพฤหัสบดีเดี๋ยวให้ตามกันเพราะว่าเขาจะคลอดมาตรการย่อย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 ออกมาโอเคนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปทำข่าวต่อก่อนนะครับแวะมาบอกกับเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนนั้นค่อนข้างตกอกตกใจใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับไม่มีอะไรเดี๋ยวตามดูวันพฤหัสบดีอีกครั้งหนึ่งเอาละเดี๋ยวเจอกัน ไปทำข่าวต่อกันนะครับคืนนี้เจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ